เคพร้อมค่ะ
โอเคนะ
เริ่มแล้ว ค่ะ
เอาบาลีก่อนไหมคะ
ปัจจัยเมื่อกี้พูดถึง ปุเรชาตะปัจจัย ปัจจัยตัวที่11คือปัจฉาชาตะปัจจัยนะ
ค่ะ
เราก็ต้องไปดูนะปัจฉาชาตะปัจจัยคือธรรมที่ ช่วยอุปการะโดยความเกิดทีหลัง
ค่ะ
นะมีนิเทศ1ข้อ นะอยู่ในหน้า96หมายความว่าอะไรหมายความว่า องค์ธรรมหรือปัจจัยหรือธรรมใดก็แล้วแต่ที่เกิดทีหลังน่ะ ช่วยอุปการะแก่ ปัจจัยบันหรือผลที่เกิดก่อนๆให้ตั้งอยู่ได้ ให้ตั้งอยู่ได้ เรื่องนี้เป็นเรื่องของ จตุสมุฏฐานิกรูปคือรูปที่อยู่ภายในร่างกายเรา ทั้งหมดก็คือกรรมชรูปจิตตชรูปอุตุชรูปอาหารชรูป ที่เกิดระดับเกิดระดับในร่างกายเราเนี่ย เขาเกิดแล้วตั้งอยู่ได้ยังไงนะอันนั้นคือต้องมีนามขันธ์สี่นะนามขันธ์สี่คือจิต85เจตสิก52 นะที่เกิดหลังๆนะเกิดหลังๆในวิถีจิตหรือในชีวิตเราอ่ะที่เกิดจิตขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
เว้นอรูปวิบากสี่และจุติจิตของพระอรหันต์ที่เกิดหลังๆและช่วยอุปการะเห็นไหมอันนี้คือประโยคนี้ที่เกิดกันก่อนให้ตั้งอยู่ได้ หมายความว่าตั้งอยู่ได้ไม่ได้ทำให้เกิดนะ เห็นไหมจิตที่เกิดหลังๆเนี่ยไม่ได้ทำให้ รูปเกิดนะ รูปที่เกิดกันก่อนเนี่ยเป็นปัจจยุบันเห็นไหมปัจจุบันเกิดก่อนเฮ้ย ปัจจยุบันเกิดก่อนปัจจัยเกิดที่หลังเนี่ยสลับกันสลับกับปุเรชาตปัจจัยนะปุเรชาตปัจจัยเนี่ย ปัจจัยเกิดก่อน แต่ปัจฉาชาตปัจจัยเนี่ยปัจจัยเกิดที่หลัง เห็นไหม ตัวที่เป็นปัจจยุบันเกิดก่อนก็คือรูปก็คือจตุสมุฏฐานิกรูปแปลว่ารูปที่มีสมุฏฐานทั้งสี่ก็คือกรรมจิตอุตุอาหารเห็นไหมคืออยู่รูปในร่างกายรูปร่างกายเราเอาไหมไม่เอา ไม่เอานะไม่ถือเป็นปัจฉาชาตปัจจัยนะ จะเห็นว่าเราก็ต้องมาศึกษาก่อนว่า รูปหรือจตุสมุฏฐานิกรูปเนี่ยเกิดครั้งแรกๆเมื่อไหร่ เกิดครั้งแรกเลยเมื่อไหร่เราตั้งไปได้กี่ขณะโดยทั่วไปรูปก็ตั้งอยู่ได้51ขณะใช่ไหมของจิตใช่ไหมครับ ถูกไหม51ถูกไหม รูปที่เกิดครั้งแรกก็เลยนับตั้งแต่ปฏิสนธิเพราะฉะนั้นในปัจฉาชาตปัจจัยเนี่ยต้องนับตั้งแต่อุปาทขณะของปฏิสนธิเลย คือรูปที่เกิดก่อนก็มีกรรมชรูปนะ แล้วก็ตั้งไปนะคือมีภวังค์แล้วก็จิตเปลี่ยนแปลงอะไรไปก็แล้วแต่ในกรณีที่เป็นโอปปาติกะเนาะเกิดปุ๊บ ก็มีตาหูจมูกลิ้นก็รู้ได้เลยกินอาหารอะไรได้เลยอย่างนี้เป็นต้นเข้าใจไหมครับ ถ้าเกิดเป็นสังเสทชะ หรือเป็น ในฟองไข่ในมดลูกอันนั้นจะต้องปฏิสนธิไปสักระยะหนึ่งนะถึงจะมีจักขุโสตฆานะได้ถึงจะดูดซึมอาหารเข้าไปได้เพราะฉะนั้นอาหารจึงเป็น รูปหรือจตุสมุฏฐานิกรูปที่เกิดขึ้น หลังๆเป็นส่วนใหญ่นะถ้าเป็นอุปปาติกะก็สามารถที่จะ สามารถ มีอาหารซึมซับได้หลังจากที่เกิดแล้ว หนึ่งคือมโนทวารเกิดแล้วล่ะถึงจะกินอาหารได้ นะ อันนี้ก็ในขณะที่อุปาทขณะกรรมชรูปเกิดแล้วเคลื่อนไปแค่ขณะเดียวนะ กรรมชรูปก็สามารถที่จะทำให้เกิดอุตุชรูปเขาเรียกว่ากรรมปัจจยอุตุคือกรรมเนี่ยทำให้เกิดอุตุได้ด้วย เพราะจะเห็นว่าอุตุเกิดครั้งแรกที่นี่ก็ได้ นะหรือเกิดครั้งต่อไปก็ได้เพราะอุตุชรูปเกิดที่ทุกๆอะไร อุปอาทิติขณะ นะทิติขณะของจิตเกิดไปเรื่อยๆแต่นี้ไม่ได้เขียนไว้เกิดเขียนครั้งเดียวเฉยๆนะแล้วก็ตั้งไปตั้งไป นะ ที่ปฐมภวังค์จิตตชรูปเกิดขึ้นครั้งแรกเห็นไหมครับ นะ แล้วก็อาหารชรูปนี่ก็คือเกิดขึ้นเมื่อมีการดูดซึมเข้าสู่ร่างกายของสัตว์หรือสิ่งมีชีวิตนั้นนะ อาหารชรูปก็เกิดขึ้นแล้วก็ตั้งไป ต้องเทียบกับวิถีเพราะชีวิตเราก็เทียบจากวิถีใช่ไหมจิตเกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆรับวิบากเห็นได้ยินรู้กลิ่นรู้รสนึกคิด ถ้าเป็นนึกคิดก็อยู่ในมโนทวาร จิตที่เกิดขึ้นหลังๆนี่แหละ ที่ช่วยอุปการะแก่รูปหรือจตุสมุฏฐานิกรูปที่เกิดก่อนๆให้ตั้งอยู่ได้จนครบ51ขณะแล้วก็ดับลงถามว่าดับแล้วช่วยตั้งอีกได้ไหมไม่ได้มันมีอายุแค่นั้น อันนี้คือความหมายของปัจฉาชาตชาติเพราะฉะนั้นปัจฉาชาตชาติ เมื่อรวมเห็นไหมเมื่อรวมปัจจัยทั้งนี้แล้วจะเห็นว่าได้จิต85เจตสิก52เว้นอรูปวิบาก4เพราะปัจฉาชาตชาติต้องเกิดในภวติการอย่างเดียวปัจจัยเกิดที่ปฏิสนธิการก็จริงนะ แต่ ปัจจยุบันอ๋อโทษที ปัจจยุบันเนี่ยเกิดขึ้นที่ปฏิสนธิการก็จริงนะ แต่เรานับเอาตรงที่ ปัจจยุบันช่วย เรานับเอาที่ปัจจัยช่วยปัจจยุบันเห็นไหมก็เลยนับว่าเป็นปวัตติการไม่ใช่ปฏิสนธิการนะเห็นไหม ปัจจัยช่วยปัจจยุบันในปวัตติการนะไม่ใช่ในปฏิสนธิการเห็นว่าจิตนี้จะมาช่วยกรรมพัชรูปที่อุปาทขณะได้ไหมไม่ได้ จึง ปัจฉาชาตปัจจัยจึงไม่ได้เกิดที่ปฏิสนธิการ แต่เกิดในปวัตติการนี่คือความหมายเนาะแล้วเกิดได้เฉพาะในปัญจโวการภูมิหมายความว่ายังไง ก็อันนี้เป็นเรื่องของนามช่วยรูปใช่ไหม ถ้าไปเกิดในอรูปภูมิได้ไหม ไม่ได้เพราะในอรูปภูมิไม่มีรูปเห็นไหมครับเกิดในอสัญญาสัตตภูมิได้ไหมไม่ได้เพราะนั้นมีแต่รูปไม่มีจิตอันนี้มีทั้งรูปทั้งจิตเห็นหรือยังก็เลยบอกว่า ปัจฉาชาตปัจจัยเนี่ย จะต้องระบุว่าเป็นในประวัติการในปัญจโวการภูมิเท่านั้น ก็เลยต้องเว้น อรูปวิบากสี่และจุติจิตพระอรหันต์เพราะจุติจิตพระอรหันต์เนี่ยเกิดแล้วก็ เอ๊ะ เว้นมีเว้นจุติจิตพระอรหันต์ไหมลองดูในนิเทศสิ ไม่มีเว้นนะตายแล้วเขียนผิดนะไม่มีเว้นจุติจิตพระอรหันต์อันนี้ไม่มีอันนี้จะต้องไปเว้นใน อันอื่นขอโทษทีนะอันนี้ไม่มีจุติจิตพระอรหันต์
เว้นแต่อรูป
เว้นแต่รูปอย่างเดียวนะ อันนี้ที่เกิดภายหลังที่เกิดหลังๆ อันนี้เกิดก่อน เพราะฉะนั้นในนิเทศของปัจฉาชาตชาติจึงเป็นบาลีว่าอะไรนะปัจฉาชาตะ
ชาตา
ปัจฉาชาตา
ชาตาจิตตะ
ใช่ไหม
จิตต
เจติกาธัมมา
เจตสิกาธัมมา
จิตตะ
เจตสิกาธัมมา
เจตสิกาธรรมา
ปุเรชาตัสสะ อิมัสสะ
ปุเรชาตัสสะ
กายัสสะ
ปุเรชาตัสสะ
อิมัสสะ
อิมัสสะ
อิมัส
กายัส
ปุเรชา
สะ
สะ
ตัสสะ
ปัจฉา
อิมัส
อิมัส
ชา
สะ
สะ
สะกายัสสะ
กายัสสะ
ปัจฉาชา
กายัสสะ
ปัจฉาชาตปัจจเยนะปัจจโย
ปัจฉาชาตาชาตะ
ปัจฉาชาตะปัจจเยนะปัจจโย ปัจฉาชาตาจิตตเจตสิกาธรรมาก็คือ จิตเจตสิกหรือธรรมทั้งหลายที่เกิดหลังๆเห็นไหมนี่นะ เป็นปัจจัยที่ให้อุปการะ บาลีนี้เขาบอกไว้เลยนะ บอกแบบโอ้ยคอมพลีทมากเลย เห็นไหม เป็นปัจจัยแก่ปุเรชาตัสสะ เห็นไหมครับ อันนี้คือ ปัจจัยเห็นไหม ที่เกิดหลังๆเห็นไหม ธรรมคือจิตเจตสิกธรรมคือจิตเจตสิกทั้งหลายที่เกิดหลังๆเป็นปัจจัยที่อุปการะแก่ปุเรชาตัสสะแปลว่าอะไรเกิดก่อนนะ อะไรเกิดก่อนอิมัสสะกายสะก็คือ รูปนะรูปกรรมชรูปนะรูปทั้งหลายที่อยู่ภายในสันดานของสัตว์ทั้งหลายนะ อันนี้เรียกว่า จตุสมุฏฐานิกรูป แหมไม่น่าแปลว่าจตุสมุฏฐานิกรูปเลยแปลว่า รูป ที่เกิดขึ้นในสันดานของสัตว์ทั้งหลาย รูป ที่เกิด ในสันดาน ที่เกิดก่อนๆนะ รูปที่เกิดในสันดาน ที่เกิดก่อนๆเห็นไหม อันนี้เป็น ปัจจยุบัน ด้วยอำนาจปัจฉาชาตปัจจัยเห็นไหม แปลอย่างนี้เลยนะ รูปในสันดานก็คืออะไรจตุสมุฏฐานิกรูปนั่นแหละ รูปที่เกิดจากกรรมนะ ดูจากรูปเห็นไหมครับอันนี้ปัญจทวารมโนทวารมโนทวารเกลือนี้นะเขียนสลับกัน อันนี้คือปัญจทวาร ไม่เขียนใหม่นี่มโนทวารเขียนแล้วนี้ นี้ปัญจทวาร เห็นไหม นี่คือลักษณะปัญจทวารตั้งแต่เกิดนะแล้วก็ ตั้งอยู่ต่อไปจนกระทั่งจุตินะ องค์ธรรมง่ายมากความเข้าใจก็ง่ายมาก ไม่ยากเลย เข้าใจไหมทีนี้เห็นไหมเขานับจิตทุกดวงเลยนะที่เกิดในขณะที่มีชีวิตอยู่ ไม่นับเฉพาะรูปวิบากเพราะรูปวิบากไม่เกิดในปัญจโวการภูมิแค่นั้นเอง ก็จบปัจฉาชาตปัจจัย ง่ายมากปัจฉาชาตปัจจัยนะ วันนี้ก็เอาแค่นี้นะ เที่ยงพอดีทานข้าวนะครับ